สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงใบตองรูปหัวใจแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุของเรามีดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ฐานกระทงเราใช้ความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้ว ส่วนความสูงอยู่ที่ 2-3 เซนติเมตรค่ะ ใบตองเราใช้ 2 ขนาดนะคะ ขนาดแรกความกว้างอยู่ที่ 5 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 20 เซน อันที่ 2 ความกว้าง 3 เซนติเมตร ความยาว 20 เซนค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะพับแบบกลีบปากกาค่ะ หยิบใบตองหงายขึ้นมานะคะ พับลงประมาณ 45 องศา แล้วพับมาได้มุมฉากพอดี อันที่ 2 พับลง 45 องศา แล้วพับลงมาก็จะได้มุมแหลมแบบนี้พอดีนะคะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บตรงกลางไว้นะคะ ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะหยิบอันที่เราตัดไว้มาทาบลงค่ะ แล้วตัดให้พอดีกันนะคะ ใช้กรรไกรตัดด้านล่างออกค่ะ แล้วตัดด้าน